สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ หนูอายุครบหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันแล้วค่ะ หนูชื่อน้องดีจังนะคะ น้องดีจังลูกสาวแม่อ๊อฟกับพ่อบูมใช่ไหมคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยสิคะ น้องดีจังคะ เมื่อกี้ไปเที่ยวไหนมาคะหืมไปเที่ยวไหนมาลูกหืมจ๊ะเอ๋ <laughs> จ้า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 นี่แม่อยู่ทางนี้ลูก อยู่ทางลูกอยู่ทางนี้จ้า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 หิวปะเนี่ย หิวอีกแล้วเหรอเมื่อกี้กินน้อยไปเหรอ เมื่อกี้กินน้อยไปเหรอลูก หืมอร่อยไหมเนี่ยมืออะแม่อร่อยไหมเนี่ยหืมไงลูก ดีจังลูกสาวแม่อ๊อฟกับพ่อบูมตาเอ๋คนสวย ใครเก่งน้องดีจังเก่งจังเลยเนี่ย นอนเล่นไม่ร้องเลยเนี่ยหืมไหนหัวเหม่งเหม่งหัวเหม่งเหม่งเอ้ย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 ไหนคุยกับแม่สิไหนคุยกับแม่สิอ่าว่าไงลูกว่าไงคะน้องดีจังขาอาจารย์จ้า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 อาจารย์จ้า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 เอ๊ะเอียฮะไม่ลูกฮะจะร้องแล้วเฮ้ยเฮ้ยหิวปะเนี่ยหิวหิวใช่ไหมหิวปะฮะหิวปะลูก แม่อยู่ทางนี้ หนู ดีจังลูก น้องดีจังลูกสาวแม่อ๊อฟ อืม หอมแก้มหอมแก้ม อืม เปลี่ยนแพมเพิร์สกันดีกว่า เรามาเปลี่ยนแพมเพิร์สกันดีกว่า น้องดีจังเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ